ส่วนสเตเตอร์ขดลวดพัดลมนะครับ ถ้าจะซื้อใหม่เนี่ย ราคาก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะครับ เอาขดลวดใหม่มาใส่เลยนะครับ จากนั้นก็เอาแกนโรเตอร์ใส่นะครับ เอาฝาท้ายมอเตอร์ด้านหลังใส่นะครับ ขันน็อตมอเตอร์สี่ตัวให้เรียบร้อยนะครับ ขันน็อตล็อกกระปุกเฟืองส่ายกับคอพัดลมนะครับ ทำการเติมจระบีนะครับ จากนั้นก็ตอกสลักล็อกใบพัดลมกลับที่เดิมนะครับ